สวัสดีค่ะหนิงนะคะ มาจากศูนย์ปุ๋ยเอเวอเรสต์อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี วันนี้เราได้มาลงพื้นที่ติดตามลูกค้าที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเรา วันนี้เราได้มาลงพื้นที่ติดตามลูกค้าที่อยู่ตำบลตำบลอะไรนะคะ คุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตำบลเขาวงกตจ้า
ค่ะตำบลเขาวงกต เรามาติดตามลูกค้าที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเรานะคะ ก่อนใช้หลังใช้เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่
หลัง ตอนก่อนที่ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์นะคะ น้ำยางจะไม่ออกเลย น้ำยางจะได้นิดเดียว ตอนนี้ยางที่นี่มีอยู่เจ็ดร้อยต้นนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ เก็บทีได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบโลเอง พอใช้เอเวอเรสต์แล้ว เก็บ ตอนนี้เก็บได้ทีหนึ่งเกือบสามร้อยโลและและเปอร์เซ็นต์น้ำยางดีมากเลยค่ะ
เปอร์เซ็นต์น้ำยางดีมากเลยนะคะ น้ำยางข้นเลยนะคะ พวกเปลือกยางหน้าตาย เปลือกยางแข็งเป็นยังไงบ้างคะ
เปลือก เปลือกยางหน้าตายนะคะ จะใช้ก็จะใช้ปุ๋ยของเอเวอเรสต์จะดีมากเลย จะจะให้หน้ายางกลับคืนมาสู่สภาพเดิม แล้วก็เวลากรีดก็นิ่มด้วย เปลือกเปลือกนิ่มน้ำยางออกดี
เปลือกนิ่มน้ำยางออกดีนะคะ นี่กี่มีดคะเนี่ยสองโปะนะคะ
สองโปดสี่มีดจ้า
สี่มีดเลยสี่คืนนะคะสี่มีดนะคะภาคภูมิใจในปุ๋ยของเรายังไงมั่งคะ
จ้า ปุ๋ยก็ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเรานะคะ จะใช้ดีมากเลย และราคาก็ย่อมเยาด้วย รา
<laughs> ราคาก็ย่อมเยาด้วย
จ้า เปอร์เซ็นต์น้ำยางดีมาก แล้วก็ใช้ใช้ดี ทำให้ต้นยางสดสดขึ้น แล้วก็น้ำยางไหลดีเลย
ค่ะ ประทับใจสุดยอดเลยใช่ไหมคะค่ะ
ประทับใจสุดยอดเลยดีฝ่าปุ๋ยอันของของที่เคยใช้มา
เหรอคะ
ตั้งแต่ใช้เอเวอเรสต์มานี่ใช้ได้สองสามหนแล้ว
ค่ะ เหรอคะอ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
ของของที่สวนที่นี่
ที่ใช้ปุ๋ยของเราประทับใจสุดยอดเลยนะคะ ค่ะ เราขอแนะนำให้ แนะนำให้เกษตรกรของชาวจังหวัดจันทบุรีใช้หน่อยค่ะ ให้คุณพี่แนะนำหน่อยค่ะ
จ้ะก็ ในอยู่ในฐานะตำบลแก่งหางแมวนะคะ จังหวัดจันทร์นะคะ จะก็
ค่ะ
ก็จะขอให้จังหวัดเออชาวชาวแก่งหางแมวแล้วก็จังหวัดจันทบุรี ได้หันมาใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ลองดูว่าจะดีขนาดไหนแล้วใช้แล้วก็จะติดใจน้ำยางดี
นี่คือของจริงเลยนะคะ
เปอร์เซ็นต์ ของของจริงนะคะ เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์น้ำยางก็ดีและ
คนสุดยอดเลย
เวลาไปขายละก็ได้ราคาแพงนะคะ จากที่เขาขายกันได้ยี่สิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบห้าแต่ไปขายได้ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบนะคะ
โอ้โห
อันนี้
สุดยอดเลยนะคะ
สุดยอดเลยนะคะของเอเวอเรสต์ค่ะ
ค่ะ